โอ้โห ตายแล้วตายแล้วตายแล้วทุกอย่างเอาดอหมด แชมป์โลกลาเต้อาร์ตนะครับ คนไทยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืนนี้จะสนุกขนาดไหน ไปเลย สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะเราจะพากันไป vlog ที่เชียงใหม่นะ ตอนนี้เราอยู่สนามบินดอนเมืองแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรทานก่อนขึ้นเครื่อง ผู้ร่วมเดินทางในทริปเชียงใหม่นี้ก็มีผมบูมนะครับ กับน้องโบ ตอนนี้ขอกินข้าวก่อน ตอนนี้เราก็มาถึงที่เชียงใหม่แล้วนะครับ สนามบิน CNX เดี๋ยววันนี้เราจะไปพักที่ดอยกันนะ เราไปเที่ยวดอย
ใช่ เราไปพักชื่อ Rivery Camp
โอเค แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าที่พักจะเป็นยังไง ไป ถึงแล้วแม่กำปองบอกเลยอากาศ
<laughs> ร้อนมาก ไม่ร้อนหรอกอากาศดีแต่มันก็ไม่ได้หนาวเหมือนคราวที่แล้วที่เรามาคราวที่แล้วอ่ะหนาวมาก ขอบคุณค่ะ ชิมดู นี่ ขออนุญาตเปิดแมส อืมอร่อยเหมือนแอลมอนด์เลยอ่ะ
เนี่ยนะบางคนก็เรียกว่าอัลมอนด์นะลูก
มันคือแอลมอนด์นะเนี่ย
ต้องปรุงด้วย
ค่ะ
ใส่แม็กกี้ อย่างนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
เขาบอกไว้ลูก
นี่เดี๋ยวชิม
เขาบอกใส่แม็กกี้
พริกไทย
พริกไทย นี่
กินเลย
ไหนอะลองกินสิอ่ะ
ไข่คล้ายๆไข่ตุ๋นมะ
คล้ายๆลองดูสิ
อุ้ย อืมอร่อย texture มันคล้ายๆไข่ตุ๋น
เรามาอยู่ที่ร้านลุงพุทธแอนป้าเป่งคอฟฟี่เป็นร้านที่แบบว่าดังมากมีแต่คนถ่ายรูปนะ ลองไป search ดูใน Google ได้นะครับ ก็จะเห็นภาพแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เราสั่งเป็นน้ำพริกอ่องแคบหมู แล้วก็สั่งผักเชียงดาผัดไข่ แล้วก็สั่งกาแฟ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าหน้าตาอาหารเป็นยังไง มาแล้วครับมาแล้วเมนูเครื่องดื่ม นี่เราสั่งเป็น คาราเมลใช่ป่ะคาราเมลคาปูชิโน่ โอ้โห เข้มข้นทุกอนู เข้มดีจริง แนะนำร้านนี้มาได้นะครับผม ดีเยี่ยม อร่อย รออาหารกันต่อไป อาหารยังไม่มา จากที่เราไป street food กันมาเมื่อกี้ นี่ผลลัพธ์ที่ได้เห็นไหม ไข่ทรงเครื่องกับไส้อั่วขนาดจิ๋ว ไส้อั่ว อร่อยครับ อร่อยมาก ไปเดี๋ยวไปรอกับข้าวกันแล้วนะครับกับข้าวเรามื้อนี้ นะครับแคบหมูน้ำพริกอ่องกับ ผักอะไรนะ สักอย่างกับไข่
จริงๆจะสั่ง น้ำพริก
หนุ่มแต่มันหมด
หนุ่มแต่มันหมดขายดีอร่อย ไงคะ
อร่อยเลยใช้ได้
ดีไหม ก็บอกแล้วที่นี่อาหารอร่อย
ดี
จริงๆอ่ะน้ำพริกหนุ่มอร่อยมากแต่มันหมด
อันนี้ก็ดี healthy ลดน้ำหนัก
ดีทุกอย่าง
เมนูลดน้ำหนัก
อร่อยทุกอย่าง
เอาล่ะทุกคน จริงๆไอ้ Rivery Camp เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่แม่กำปองมันอยู่ที่
แม่ลาย
แม่ลายห้วยแก้ว นะแล้วเราก็มาผิดแต่ว่าไหนๆเรามาแม่กำปองแล้วก็เลยแวะทานข้าวแวะคาเฟ่ซะหน่อยตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้ากลับไปที่ Rivery Camp เดี๋ยวจะไปรีวิวห้องพักกันให้ดู ไปกันเลย
ถึงแล้วสวยมากที่พัก
ได้แล้วเราก็มาถึง
สูงสุด
แล้วนะครับ Rivery Camp ไปเดี๋ยวไปดูกันเลย ว่าจะเป็นยังไงกัน ไป
ๆเหนื่อยมาก
เหนื่อยไหมนี่ฮะ เขาบอกว่าเป็นทางลัด ดูแล้ว โอ้โห เดินขึ้นมาเหนื่อยจัดนี่เป็นรถบ้าน เอาละฮะเราก็มาถึงแล้วนะครับที่พักของเราคืนนี้ Livery Camp นะครับผมนี่บรรยากาศโดยรอบแดดอย่างแรงเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พักของเรา นี่ครับห้องของเรา Eldis นะครับ
ของดีแคมป์
นี่เลยมีอ่างนะ outdoor jacuzzi โอ้โหบรรยากาศเป็นไง บอกเลยนะครับสุดจัดโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วทุกอย่าง outdoor หมด
ห้องน้ำห้องน้ำ
ไปดูห้องน้ำกันดีกว่า
ห้องน้ำซี
ห้องน้ำก็ยัง outdoor พระเจ้า
เกินไป
นี่ครับเราเอาน้ำตรงนี้เลย ตรงนั้นจะเป็นล็อบบี้ของเขานะ นี่ล็อบบี้แล้วก็โซนทานข้าวอยู่ตรงนั้นเรามาดูส่วนภายในห้องพักกันดีกว่า ภายในห้องพักเป็นยังไงบ้างนี่นะครับ เป็นรถบ้านนะก็จะเล็กๆหน่อยแคบๆนิดนึง อันนี้เป็นตัวห้องพักนี่จะมีลำโพงแถมมาให้นะครับเป็นลำโพงมาแชลมาถึงเตียงนอนนะมีการตกแต่งเล็กน้อยให้ส่วนตัวรถเนี่ยสูงใช้ได้เลยตัวผมเองสูงประมาณ179 180นะยืนตรงได้ไม่ต้องก้มเข้ามานะโซฟา ดีเยี่ยมนะฮะนั่งได้สองฝั่งเบาะนุ่มสบายถือว่าใหญ่ใช้ได้เลย ราคาก็โอเคราคาก็ดีด้วยนะครับมาดูวิวกันหน่อย วิวบรรยากาศภายนอกใช้ได้เราจะถ่ายแบบภาพแบบมุมไกลๆให้ดู เอาละฮะทุกคนตอนนี้ก็ถึงมื้อค่ำละของ Day 1 ที่เชียงใหม่นะครับ ตอนแรกนึกว่ามันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ โอ้โหโชคดีติดเสื้อกันหนาวมาด้วยตัวหนึ่งแต่น้องโบเนี่ยสิไม่ได้ติดอะไรมาเลย หนาวจัด
ตีนแข็งอะ
หนาวมากอุณหภูมิตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 14 องศา
14
แล้วมันมีลมด้วยคือมันอยู่บนดอยลมมันแรง
ต้นไม้มันเยอะไงมันก็เลยยิ่งหนาว
ต้องหวังพึ่งหมูกระทะช่วยชีวิตแล้วแหละตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
เหมือนที่แบบนี่ที่แบบคนถือให้กินอะแล้วคนกินแบบที่ปากแล้วถือว่า เร็วๆ
ครับยังอยู่กับเรานะฮะวันที่2ทริปเชียงใหม่เดี๋ยววันนี้เราจะไปพักกันในเมืองตอนนี้ไม่มีสัญญาณเลยนะครับอยู่บนเขาอยู่บนดอย สูงมากนะเดี๋ยวอาจจะขอไปแวะไปทานข้าวคาเฟ่แถวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะไปกินอะไร นะฮะตอนนี้เรากำลังจะไปกินกาแฟกันที่คาเฟ่อุตสาชง
อุตส่าห์ชงที่บ้าน
ใช่อุตสาชงที่บ้าน นะครับผมกำลังนั่งรถสองแถวไปอยู่ เดี๋ยวดูกันว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงคุ้มค่าหรือเปล่าไป หลังจากลงรถสองล้อเรา รถสองแถวนะ
รถสองล้อมอไซค์
เราก็ต้องเดินไปอะไรอะอุตสาชงที่บ้าน
อีก50 เมตร
อีก50 เมตรแต่ทาง50 เมตรเนี่ยโอ้โหบอกเลย ไม่ใช่50 เมตรอย่างที่คิด เจอกัน
หินไหนอะอัน
ไหนก็ได้ ความลำบากกว่าจะได้รูปกลับมาแต่ละรูป แล้วเราก็ได้กินกาแฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับมื้อเช้าของวันที่2เดี๋ยวเราจะโอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวเราจะไปหาร้านข้าวละทีเนี้ยโหเมื่อกี้ได้รูปมาเยอะมากเดี๋ยวจะลงอินเสิร์ตไปให้นะว่าคุ้มขนาดไหน กับการเราสั่งกาแฟแค่แบบแก้ว2แก้วแล้วก็มาได้ถ่ายรูปบรรยากาศวิวดีๆอย่างนี้นะครับคนไม่เยอะใช้ได้เลย แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหาร ระหว่างทางขึ้นร้านกาแฟมาเราก็ได้ไอติมพกติดมาด้วยทริปนี้เราจะเดินทางไปโดยการเดินไปกินไปตลอดทริปนะนี่เราก็ได้มาจากร้านกำปอนะครับเป็นไอติมโยเกิร์ตอัญชัน
อัญชัน
อร่อยมาก
รอบนี้ อันนี้เป็นวานิลา น้ำผึ้งวานิลา
ไปรีบเดินทางเข้าเมืองดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน ต๋องเต็มโต๊ะนะครับผม เดี๋ยวจะฝากท้องไว้กับ เนี่ยแหละร้านอาหารที่เราคุ้นเคยกันดีที่เชียงใหม่นะครับร้านนี้การันตีความอร่อย มาทุกครั้งไม่เคยเสียใจเลยสักครั้งนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างสั่งมาวันนี้หิวหิวเลย เอาละฮะเพิ่งทานกับข้าวเสร็จจากร้านต๋องเต็มโต๊ะนะครับเราก็มาดูร้านข้างๆเห็นว่ามันแบบ สวยดีน่ารักดีนะครับชื่อร้าน Fairy Tale นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี่ยเขาจะมีอะไรบ้าง แล้วน้องโบจะได้อะไรกลับบ้านหรือเปล่าไปดูกัน เนื่องจากเมื่อคืนเนี่ยเกิดอาการที่แบบว่า อยู่ดีๆก็ปวดมากปวดแบบปวดบ่าปวดไหล่เนี่ยปวดหลังปวดสุดๆเลยแล้วรู้สึกว่าตอนแรกก็คิดว่ามันจะหาย ก็กินยาไปเมื่อตอน เช้า แต่มันก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่เราก็เลยว่าเดี๋ยวไปลองหาสปานวดดีกว่าระหว่างก่อนที่จะเข้าเช็คอินโรงแรมในคืนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า ไปสปาไหนดี เอาแล้วมาถึงแล้วสปาที่จะช่วยให้ผมหายจากอาการตึงบ่านะฮะปวดไหล่เมื่อวานนะตอนนี้เราอยู่กันที่ฟ้าล้านนาสปาพอดีเราก็ไปลอง search มาดูช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับพิเศษลด 40% ทุกรายการก็เดี๋ยวมาลองดูว่าจะดีหรือเปล่า ตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำสปากันแล้ว ของผมเนี่ยตอนแรกว่าจะมานวดศีรษะบ่าไหล่แต่ว่า ทางสปาเขาแนะนำว่าให้เป็นนวด ประคบจะดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิด ไปโดนจุดแล้วมันอักเสบขึ้นมาเนี่ยจะปวดหนักกว่าเดิม
ไหนขอดูบ้าง
ฮะเราไปลองกัน ก็มาถึงที่พักของเราคืนนี้นะฮะอยู่นิมมานเดี๋ยวไปดูห้องพักกัน ถึงแล้วห้องพักของเราคืนนี้นะครับ อยู่นิมมานห้องนี้เป็นห้องสวีทนะครับผมใหญ่มากใหญ่ใช้ได้เลย แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองด้วย อยู่ตรงไอ้นี่เลยวันนิมมานนะครับ ห้องน้ำกับห้องนอนขนาดเท่ากันเลย ขนาดนี้ใช้ได้ เหมาะสำหรับสาวๆด้วย ตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก นะครับ แล้วก็ นี่ผู้หญิงกับผู้ชายใช้ได้สบายนะ ซิงค์อ่างล้างหน้า his and her แยกกันไม่ต้องมาแย่งกันนะครับ วิวก็ดี ฮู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  สุดท้ายสิ้นสุดวันที่2ของ การเที่ยวที่เชียงใหม่นะฮะ ก็หลังจากไปนวดมาดีมาก ดีมากแนะนำเลย ฟ้าล้านนาสปาดีสุดๆเลย แล้วก็นี่เราอยู่ที่ยูนิมานนะ ใกล้ๆวันนิมมานก็ไปเที่ยวมา ดูกันได้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้ วันนี้ผมขอตัวไปนอนก่อน ถึงวันที่3นะฮะทริปเชียงใหม่ เดี๋ยววันนี้จะมีเจ้าถิ่นพาเราไป เที่ยวคาเฟ่เขาบอกว่าเด็ดมาก เมื่อวานตอนคืนนี่เคลมไว้อย่างดีเลย เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะเด็ดจริงหรือเปล่า กินกาแฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ ร้านบาริสโตรสชาติกาแฟถือว่าใช้ได้ แต่ที่ดีคือบรรยากาศเขาดีมากนะครับผมมีดนตรีสดด้วยเล่นทุกวันเล่นทั้งวัน เป็นไงบ้างรสชาติกาแฟ
อร่อยมาก
ใช้ได้เนอะ
ใช้ได้แล้วก็ชอบร้านเพราะว่าร้านมันเป็นแบบแนวแบบมูจิมูจิเหมือนแบบพวกญี่ปุ่นคล้ายๆออนเซ็นญี่ปุ่นนะเป็นไม้ไม้แบบมินิมอลมินิมอล
เนี่ยอยู่ด้านหลัง ก็ใครสนใจก็ดีนะ มาได้ก็จะมีค่าเข้า 80 บาท แต่ค่าเข้าเนี่ยเราก็เอาไปแลกเป็นไอ้นี่ได้เครื่องดื่มได้นะครับผมเป็นส่วนลดในค่าเครื่องดื่ม ต่อไปนี่ฮะเจ้าถิ่นเราจะพาไป chilling นะ ไปร้านชิลๆเหมือนแบบไป camping กันเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปเลย แล้วนะครับร้าน Barking Jack นั่นเองนะฮะ นี่เป็นไงบรรยากาศด้านหลังผมเลย แบบ camping เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืนนี้จะสนุกขนาดไหน ไปเลย อรุณสวัสดิ์กับเช้าวันที่ 4 นะครับวันสุดท้ายที่เราอยู่กันที่เชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กันที่ยูนิมมานเหมือนเดิม เดี๋ยวตอนนี้ก็เราจะไปกินข้าวเช้ากันนะครับ ลองดูกันว่าข้าวเช้าของเราจะมีอะไรมาให้บ้างไป หลังจากเราทานข้าวเช้ากันนะฮะแล้วก็มาเดินตลาดต้นพยอมวันนี้เราจะมาซื้อของฝาก มาซื้อแคบหมูใช่ไหม
กับน้ำพริกหนุ่ม
แคบหมูกับพวกน้ำพริกหนุ่ม
อร่อยมากเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ซื้อ
ใช่ ไปดูหน้าร้านดีกว่าเราจะกินร้านไหนกัน อยู่ที่ร้านแคบหมูอัมพรนะครับผมร้านนี้ดีอร่อยนะปีที่แล้วก็มาเขามีบริการซื้อเสร็จแล้วเขาก็แพ็คด้วยนะสำหรับไปสนามบินหรือที่ขึ้นเครื่องก็ได้แนะนำให้มาอร่อยเลยตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านกาแฟ Roastery Lab นะครับผมเขาเป็นนี่เลย แชมป์โลก latte art นะครับคนไทยนะต้องมาเลยประเทศไทยผมลองสั่งไปแล้วเอาลายที่เขาได้แชมป์โลกปี 2017 นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลายมันจะออกมาสวยเก๋ไก๋ขนาดไหนไปเลย มาแล้วฮะนิกะมัคคิอาโต้นะครับผมฟองรถไปเมื่อกี้มัวแต่ถ่ายรูปมาลองดูกันรสชาติจะเป็นยังไง
หอมมันจะคล้ายๆคาราเมลมัคคิอาโต้ของสตาร์บัคอะกลิ่นอะ แต่ไม่รู้รสชาติเป็นไง อืม อืม เดี๋ยวเลยดีมากอร่อย
เป็นไงหวานมันดี
สั่งแบบหวานน้อยมา
พอดีไหม
ดีมาก อร่อยอ่ะ หอมมาก
อันนี้ก็เป็นลาย latte art champion นะครับปี 2017 เห็นลายปะเป็นลายยูนิคอร์นลายต้นสน นะแล้วก็มี ดวงจันทร์มั้ยแล้วก็เป็นดาว ตอนนี้เราหมดแต่ถ่ายรูปละลายหมดละลองชิมกัน
เป็นไง
เมล็ดกาแฟถือว่าเลือกมาดีนะเป็นเมล็ดกาแฟที่ดีเลย ของทาง ไอ้ Roastery Lab เลยนะครับผมเขาก็จะมีเมล็ดกาแฟให้เลือกกันเนี่ยเราชอบกินกาแฟแบบไหนเข้มไม่เข้มเปรี้ยวหวานนะโรบัสต้าอาราบิก้ามีให้เลือกหมดเลยนะครับตอนนี้ระหว่างเรากำลังรอกินข้าวนะเมื่อกี้แวะไปแล้วร้านอาหารบอกเปิด 5 โมงเย็น นะแล้วก็มีนี่ครับไกด์ผู้ร่วมทาง
ผู้ร่วมทาง
นะฮะลุงพล
กำลังงงนะว่าเราจะไปไหนกัน
ไปไหนกันดีฮะ
ครับเราจะขับรถกรุงเทพนั่นนะฮะ
15 ทีถึงเหรอ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
เราวนรถเล่นกันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราแวะที่ไหนเราลองดูว่า มันจะมีอะไรหรือเปล่า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ป๊อปมาร์เก็ตนะฮะ โอ้โห ของดีเพียบๆเลยเชียงใหม่ นะครับผม มีอะไรไหม จะได้อะไรไหมจากป๊อปมาร์เก็ต
ดูอยู่
ของน่ารัก chic ๆ cool ๆนะ แต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายละ ก็เดี๋ยวมาดูกันไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่า ไปเลยไป ตอนนี้เราอยู่ในวัดนะฮะกำลังมากินข้าว
หมี่
นี่มาดูโลโก้สั่งกันดีกว่า โลโก้สั่งอะไร
กับเห็ดหอมครับ ไข่ปาล์มครับไข่ปาล์ม
สั่งแล้ว วิธีการทำไข่ปลามันทำไง
ก็คือไข่ปิ้งอะครับ <laughs> แต่ว่าเขาจะใส่ในใบตอง ทานเลยครับ
วันก่อนลองแบบเปล่าๆไม่มีอะไรเลยเขาใส่แม็กกี้พริกไทยอย่างเงี้ย เป็นไงบ้างกับข้าว เป็นไง โอเคไหม
อร่อย มาก มันคือข้าวจี่นะ ทุกคนน่าจะรู้จักแต่ว่า อันนี้มันเป็นรสเนยกระเทียมใช่ไหม
ในกระเทียม
อร่อยมากแต่ว่า
ข้าวจี่คือ
ข้าวจี่ก็คือข้าวเหนียวปิ้งใช่ปะ
ตั้ง
ไม่เคยกินเลยนะนี่ครั้งแรก
ดูลุงพลดีกว่าลุงพลทานอะไรอ่ะ
นี่ก็ข้าวจี่เหมือนกันครับแต่เป็น
รสชีส
รสชีส
อร่อยอ่ะ
จบแล้วเจอแต่แกงข้าวจี่
แกงข้าวจี่ นี่ยังไม่รวมพวกไส้กรอกหรืออะไร
จริง
ซื้อมาเต็ม
ของเราเนี่ยอย่างเยอะ เราก็มาปิดท้ายกันด้วยอาหารแบบสตรีท food นะที่ประตูช้างเผือกเชียงใหม่นะครับผมได้ข่าวสมคำล่ำลือหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ นะแต่เขาบอกว่าที่เนี่ยของ rare อร่อยอร่อยเยอะแยะเลยเดี๋ยวไปดูว่าจะกินอะไรกันดี ไป กลับแล้วเป็นไงบ้างสนุกไหม
ไม่อยากกลับเลย อยากอยู่ที่นี่1 เดือน
เกินไป
ชีวิตแบบ slow life มากที่นี่ ค่อยๆเฉย
ตอนนี้เราก็กลับมากันที่ดอนเมืองแล้วนะครับผม กรุงเทพทริปนี้เหนื่อยจัดใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่นะ4 วันเนาะ3 คืนสนุกดีนะครับผมเจอเพื่อนๆ
ๆเปลี่ยนบรรยากาศ
ที่นู่นใช่ใช้ได้ไปทั้งดอยมาทั้งเข้าเมืองมา
ชีวิต slow life นะพวก
ใช่
ไอ้อะไรนะเชียงใหม่อะเนาะ อยากอยู่สักอาทิตย์หนึ่ง
แล้วก็ ถ้าเกิดใครชอบก็ ฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ vlog หน้าไปละบ๊ายบาย